เพื่อที่
แม่แก้วก็พิจารณาได้
อ๋อทุกอย่างสามารถได้หมด
เอาแก้วเอาแก้วแก้วเอาแก้วเอาลูกเอาแก้ว
อ๋อสามารถได้หมดอ่ะ
แก้วนะเอาโอเคโอเคกินน้ำหาเรื่องกินน้
แสดงว่าการน้อมจิตพิจารณานี่คือการมองลงไปลึกๆ
ำโอเคลูก เอาแก้วแก้ว แก้วยังไงลูกแก้วยังไงอะครับอ่ะแก้วไม่จบเลยแก้วเป็นยัง
ปัญญาใช่ไหมลูก
แต่ไม่ใช่อันเดียวจะเกิดปัญญาเราเริ่มทำไปเรื่อยๆจนเกิดปัญญา
ไงครับ อ๋
อ๋อทำไปเรื่อยๆเกิด
ครับ
อ
ปัญญา
อย่างเสมอต้นเสมอปลายเหมือนที่ลูกลูกสอนใช่ไหมครับ
ครับเราสามารถมีความรู้ได้เราอาจจะไม่ต้องไปเรียนเราอาจจะมี
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ต้องไปเรียน
อันนี้คือความขี้เกียจเรียน
เดี๋ยวพ่อฟ้องครูนกแล้วเนี่ย
หัวเราะมีมุกมีมุกมีมุก
มีมุกที่เหยียดไปเรียนนี่วะไม่ได้ลูก หน้าที่คือนักเรียนอ้าวยังไม่จบเลยแก้วเป็นยังไงแก้วพี่นะแก้วยังไงลูก
พิจารณาแก้วมีการพิจารณาน้ำด้วยครับ
อ๋อแล้วเป็นยังไงลูกอ่ะ
แต่ให้เราพิจารณาแก้วก่อนพอพิจารณาน้ำเอาไว้คิดหน้า
อ่ะ โอเคแก้วยังไงลูกอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
พิจารณาแก้วคือแก้วมันทำจากอะไรทุกคนรู้ไหมแก้วทำจากอะไร
อ๋อ ทำจากอะไรครับ
อ้าวเราจะส่งไว้เป็นการบ้าน
ครับ
อ่า
ก่อนเป็น
จากอะไรครับ
ทำจากอะไรอะลูก
การบ้านให้ทุกคนกลับไปพิจารณา
ทำจากอะไรครับ
เออทำจากอะไรอะลูกแก้วทำจากอะไรครับพ่อก็ยังไม่รู้เลยแก้วทำจากอะไรครับ
อ่ะ เออแค่ทำจากอะไร
นั้นนะคะจะให้นั่งสมาธิห้านาทีพิจารณาแก้ว
โอ้โห เฉลยเลย
นะคะจะเฉลยก็ได้
อ่ะเฉลยเลยเฉลยเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้
แก้ว
ห้านาทีเลยลูก
ทำจากทราย
อ๋อทำจากทรายเหรอ
อ๋อ แก้วทำจากทราย
ทำจากทราย
ลูก
แม่ยังไม่รู้เลยลูก
แล้วก็ใส่ของใส่แบบ
โอเค
เครื่องยนต์ใส่อะไรต่างๆจนกลายเป็นแก้วก็ต้องผ่านสาร
อ๋อผ่านกระบวนการ
ด้วย
อ๋อผ่านจากทุกสิ่งทุกอย่างขบวนการเพื่อที่จะมาเป็นแก้วใช่ไหมลูก
ผ่านกระบวนการผลิต โอเคโอเค
แล้วเราก็กิน
โอเคแล้วก็กิน
อ๋อแล้วก็มาใส่น้ำกินแม่กลัวแก้วตกแตกเหลือเกินลูก
แล้วฟันฟันจะหักเลยฟันก็เหลือซี่เดียวเนี่ยก็หน้ายัง อีกซี่ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
เรื่องอะไรลูก
เราจะพาไปพิจารณาเรื่องเสื้อผ้า
อ๋อพิจารณาเรื่องเสื้อผ้าเป็น
อ้าวเสื้อผ้าทำไมลูก
ถ้าเรามองเฉยๆมันก็คือเครื่องผ้าธรรมดา
ไงอะลูก อ๋อ
ธรรมดาแต่ถ้าเรามองเข้าไปเราจะเห็นถึงเส้นได้ เส้นที่หุ่นยนต์ทำแบบเป็นเส้นได้
อืม
เครื่องจักรเครื่องจักร
เป็นต้นต้นต้น
อ๋อก่อนจะมาเป็นเสื้อผ้า
โอเค
ครับการทำเสื้อผ้ามันคือการทำแบบ ไม่เสมอครับดูนะครับนี่นี่อันนี้คือสีมันจะขึ้นอันนี้มันคือสีที่มันเป็นลายลายมัน
อืม
มันจะเข้มกว่าสีนี่ครับ
อืม
มันคือการ
อ๋อหมายความว่าเราเราเราจะใช้จิตพิจารณามันเห็น
แสดงว่า
รายละเอียดของทุกอย่าง
ก็คือให้เราน้อมจิตพิจารณาทุกเรื่องที่อยู่รอบตัวเราสามารถกลับมาน้อมจิตพิจารณาได้หมดเลยเพื่อที่
ครับ ครับ แม่แก้วก็พิจารณาได้
อ๋อทุกอย่างเรื่องอื่นๆอย่างเรื่องอารมณ์เนี้ยเราควรจะพิจารณาจากไหน
ครับ อารมณ์เราพิจารณาเรื่องอารมณ์แบบแรงๆครับอารมณ์แบบอย่างเช่นอารมณ์ธรรมดามันก็เป็นคลื่นครับแต่ถ้าอารมณ์แรงแรงแบบโมโหมากมันเป็นคลื่นสึนามิซัดนะครับ
อื
อืม
ม
เพราะอารมณ์นี่เปรียบเสมือนคลื่นเหรอลูก
ครับแต่เราต้องนั่งสมาธิทำให้อารมณ์หายอีกอย่างนึงครับเราก็
อ๋อ
อืม
นึกถึงสิ่งดีๆสิ่งที่เราทำให้ผ่อนคลายครับ
อ๋อก็คือพยายามดับหลังจากที่อารมณ์นั้นเกิดแล้ว
ครับ เหมือนเหมือนไฟคืออารมณ์อ่ะและเราเป็นนักดับไฟแล้วก็ต้องดับไฟครับ
อ๋
อื
ดับไฟ
ม
อ
ด้วยน้ำเย็น
อืมในสภาวะที่อารมณ์เกิดแล้วใช่ไหมลูก
ครับ อีกอย่างหนึ่งครับเราต้องมีความเสมอต้นเสมอปลายครับ
อ๋อเป็นยังไงอะครับลูกเสมอต้นเสมอ
เสมอต้นเสมอปลายยังไง
อันนี้เราง่ายจะ
ปลาย
คือ
สมมุติไม่ใช่เรื่องจริงนะครับสมมุตินะ
อ่ะสมมติอ่ะ
อันนี้คือที่แบบไม่เสมอต้นเสมอปลายไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับสมมุติว่ามีคนชื่อว่านก
สมมติ
เอายกตัวอย่างแม่จะแล้ว
อ้าว พ่อก็พ่อก็นกแม่ก็นกเอาไงเนี่ย
เอายังไงอีกลูกเอายังไงอีก
พอนกไปเรียนกับครูนะเราตั้งใจเรียนมากแบบเรียนอย่างแข็งขันแต่พอเรียนกับครูนุ่นคือไม่ตั้งใจเรียนครับมัวแต่เล่นมัวแต่คุยแม้แต่มีคนเดียวก็เถอะ
อืม อ๋ออันนี้คือความไม่เสมอต้นไม่เสมอ
ครับ
อ๋อเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเรียนกับครูท่านหนึ่งมีความตั้งใจ
ปลาย
ครับ
อีกท่านหนึ่งกลับไม่ตั้งใจ
ก็ควรมีความเสมอต้นเสมอปลายแล้วแล้ว
ยัง
ครับ
มามาเกี่ยวเกี่ยวกับการสวดมนต์ทำสมาธิ
ยังไงอะลูกหึยังไง
ยังไงอ่ะ
ก็คือเหมือนเราตั้งใจสวดมนต์สมาธิไม่ใช่ยังไงต้องบอกชื่อก่อนนะคะ
อ่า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 
อ่าบอกชื่อ
คือชื่อป้าชีแตนครับ
อ๋อเอาสมมุติว่าเอามีความตั้งใจทำ
ไปแย่ป้าชีอีกแล้ว
คือว่า
สมาธิเป็นแบบไหนลูกอ่ะ
แย่ป้าน้องไหน
คือการตั้งใจทำสมาธิแบบว่าวันนี้ทำไม่ดีได้ได้ถูกหวยขอให้ถูกหวยเย่ถูกแล้วจากนั้นก็ไปทำแล้วรวยแล้วไปซื้อรถคันใหม่
อ๋อคือหวังผลน้องหมายถึงว่าการทำสมาธิไม่ควรไปหวังผลหรือเปล่าแม่เข้าใจถูกไหมอ๋อ
ฮะ นะ อีกอย่างหนึ่งครับมันก็จะมาดูเรื่องปิดทองหลังพระ
อ๋อ เออเป็นยังไงเป็นยังไงครับลูกปิดทองหลังพระ
ปิดทองหลังพระเป็นไงอ่ะ
เป็นยังไงทุกคนรู้ไหม
เป็นยังไงครับ
อ่าทุกคนรู้ไหมน้องถามปิดทองหลังพระคืออะไรอ่ะลองตอบกันหน่อยน้อง
ทำความดี แล้วห้ามประกาศให้คนได้รู้หรือเปล่าคะปิดทองหลังพระ
ส่งคำถาม อ่า
ปิดทองหลังพระก็คือเหมือนเราทิ้งขยะแล้วเราอัพอันนี้คือไม่ไม่ปิดทองหลังพระไม่ปิดทองหลังพระอย่างเช่นอันนี้คือเรื่องสมมุติ
อ๋อ
มีคนชื่อป้าสีแดงคนหนึ่งนะคะป้าสีแดงครับป้าสีแดงเขาเก็บขยะแล้วนั้นโพสต์ลงโซเชียลติ๊กต็อก
อ๋อ
แล้วคนวันนี้เราไปดูกันกินขยะอันนี้
ทำความดีแล้วโพสได้ทุกคน
อ๋อ
เข้าไปดูกันเยอะๆนะคะเก็บขยะไว้ใส่ครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือไม่ปิดทองหลังพระ
อ๋อ หมายความว่าทำทำความดีแล้วมาโชว์
ครับ
อ๋อ
ใช่
ครับ
ทำความ
ไหมครับ
แต่ปิดทองหลังพระก็คือไม่ต้องให้เห็นเห็นเลยจิบทิ้งเลยครับ
ดีแล้วมาชม
ไม่ต้องให้ใครรู้ไม่ต้องให้ใครเห็น
อ๋อ
อ
ครับ
อ๋อไม่คือเราเราไม่ได้ไม่ได้ให้คนอื่นเขารับรู้จากเราเราเราทำด้วยตัวเราเองใช่ไหมครับ
ืม
ครับ
อ๋อนี่คือปิดทองหลังพระโอเค
อืม
น้องไนท์จะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ย เน้นการน้อมจิตเข้าไปพิจารณา
ครับ
ไม่ใช่ใช้การหมายจำมาเพียงอย่างเดียวทีนี้
ครับการหมายจำก็คือการจำมาจากสมุดในการเล่าเรียน
อ๋อหมายถึงว่าเราอ่านเราศึกษามานะลูก
ครับแต่การพิจารณาก็คือการพิจารณาที่อยู่ นอกกรอบครับ
อื
ก็
ม
อืม
มีการพิจารณาทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวครับแต่ทุกอย่างที่อยู่ไกลตัวห้ามไปพิจารณาครับ
ดังๆหน่อยลูก อ๋อให้พิจารณาจากเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวก่อน
ครับ
ในความหมายก็คือไม่ให้ส่งจิตออกนอกใช่ไหมลูก
ครับ พอจิตออกนอกมันอาจจะเกิดอันตรายและเข้าเข้าเข้าสู่ตัวเองไม่ได้
อ๋อแล้วการน้อมจิตพิจารณานี่เป็นยังไงอะลูกลองลองแยกแยะให้ให้ฟังนิดนึงอะลูก
อะไรนะครับ
สมาชิกจะได้ทำความเข้าใจ
อะไรนะครับ
การที่น้องให้น้อมจิตเข้าไปพิจารณาเนี่ย เราพิจารณายังไงบ้างอะลูก
อันนี้คือสมมุติอย่างเช่น
อ่าสมมุติ
อย่างเช่นเด็กอยู่ในท้องอยู่นะครับกำลังเติบโตจองแรกยังเป็นไม่มีแขนไม่มีขานะครับพอเริ่มเติบโตเสร็จแขนขาก็งอกขึ้นมา พองอกขึ้นมาเสร็จก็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 ออกจากท้องแล้วก็เริ่มคลานครับ พอเริ่มคลานก็จากนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนทีละ
อืม
ค่อยๆลุกขึ้นยืนค่อยๆเดินครับแล้วในที่สุดก็เข้าสู่ชีวิตวัยรุ่นครับพอวัยรุ่นเสร็จ ก็เป็นผู้ใหญ่ครับ พอผู้ใหญ่ก็นั้นก็เป็นคนชราพอชราจากนั้นก็เสียชีวิตครับ
อืม
อืม
พอเสียชีวิตแล้วศพแล้วเนื้อมีหนังมันก็จะ เหนียวมันจะเน่าน้ำหนองมันก็จะออกมาตาก็จะทะลักเลือดไหลเต็มเลยครับ สุดท้ายเนื้อก็แตกออกมาหมดเนื้อก็หั่นเลือดเต็มนะครับ
อ๋อ
ในที่สุดก็เหลือแค่ เหลือแค่กระดูกครับจากนั้นมีมันมีพวกลมมีสัตว์มาฆ่าครับสุดท้ายก็เหลือแค่ธุลีดินครับ
อ๋ออันนี้คือตัวอย่างของการน้อมจิตพิจารณา
ครับ
อ๋อ
เหมือนอย่างถ้าเราจำเนี่ยเหมือนอย่างที่เราจำก็คือเข้าใจคำว่าเกิดแก่เจ็บตายก็คือเราเข้าใจแค่นั้นแต่พอน้อมจิตพิจารณาคือการพิจารณาลงไปให้ลึกใช่ไหมลูก
ครับ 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 อีกอย่างหนึ่งครับถ้าเราไม่อยากพิจารณาแบบนี้แล้วก็พิจารณาเรื่องนาฬิกาครับ
อืม
อ๋อ
พอเข้าไปข้างในปุ๊บเราเจอกับเครื่องยนต์อะไรมากมายมากมายครับ
นาฬิกา อืมนาฬิกาอันนี้อัน
แล้วเราจะพูดถึงความไม่เที่ยงครับความไม่เที่ยงก็คือตอนแรกรายการจะใช้ได้ดีมากตอนตอนทีหลังก็จะเริ่มเบี้ยวเริ่มไม่ตรงเวลา
อ๋อเวลาไม่เที่ยงตรงแล้ว
ครับ
อ๋อเดินไม่ตรง
พอพอตนน็อกก็เริ่มหลุดครับ นาฬิกาก็เริ่มเสียสุดท้ายก็เป็นสนิมตกลงมาพังแตกหมดครับ
อ๋อแสดงว่าการพิจารณาเรื่องความไม่เที่ยงนะไม่ใช่หมายถึงสังขารอย่างเดียวเราสามารถหยิบของที่อยู่ใกล้ตัวเรานำมาพิจารณาได้หมดเลยลูก
ครับ ครับ ครับและน้องไม้จะพาไปพิจารณาเรื่องดอกไม้ครับ